พร้อมแล้วหรือยังพี่น้องที่จะเฮ็ดน้ำหมักขี้งัวหดผักหดสวนให้เขียวงามสำบายใจไปเลย ถ้าพร้อมแล้วไปทำด้วยกันเลยครับ ข้อดีของการเฮ็ดน้ำหมักขี้งัว คือเฮาสิได้ปุ๋ยน้ำ แล้วก็สิได้ปุ๋ยเนื้อ เป็นปุ๋ยที่เย็นตัวลง โดยที่บ่ต้องใช้เวลาการหมักให้มันยืดเยื้อยาวนาน นี่ก็คือเย็นตัวลงแค่ 30 องศา เพราะว่าปุ๋ยจากคอก ปุ๋ยงัว ขี้งัว ขี้ควาย ถ้าออกจากคอกใหม่ๆ บ่ได้ผ่านกระบวนการหมัก มันยังมีความร้อนสูง เอาไปใส่พืชผักผลไม้ อาจสิเป็นอันตรายต่อพืชผักของเรานะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเฮาหมักแบบนี้ มันสิกำจัดเมล็ดวัชพืชที่ติดมานำขี้งัวขี้ควายออกไปได้เนาะพี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่ว่าถ้าเฮาเอาไปใส่ต้นไม้ของเฮา เมล็ดวัชพืช เมล็ดหญ้า เมล็ดวัชพืชมันจะงอกออกมานำปุ๋ยคอกของเฮา ดังนั้นการที่เฮาหมักแบบนี้ แช่แบบนี้ มันก็เป็นการกำจัดวัชพืชไปในตัวครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้อันดับแรกก็คือกระสอบบรรจุขี้งัวของเฮาเด้อพี่น้อง เป็นกระสอบโปร่ง กระสอบที่สามารถระบายน้ำออกได้ บ่แม่นกระสอบเคลือบเด้อ อาจจะเป็นกระสอบใส่ข้าว กระสอบอาหารสัตว์ก็ได้ ให้มันสามารถสะเด็ดระบายน้ำออกได้แบบนี้ เพราะว่าเฮาต้องการปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยเนื้อแบบนี้ เป็นการแยกน้ำแล้วก็แยกเนื้อ ให้น้ำเขาไหลออกได้นะครับ ต่อไปก็คือขี้งัวหรือขี้ควายออกจากคอกของเฮาเด้อพี่น้อง ให้เป็นขี้งัวหรือขี้ควายแห้งหรือหมาดๆก็ได้เด้อ เฮาสิบ่ใส่หมู่เปียกๆเด้อ ขอให้ใส่แห้งได้ยิ่งดี หรือหมาดๆก็บ่เป็นหยัง เฮาก็เอามาบรรจุใส่กระสอบ มัดปากโยนถิ่มใส่ในกระบะ ในโอ่ง ในถัง หรือในภาชนะหยังก็ได้ ให้น้ำมันท่วมขังได้แบบนี้ เพื่อจะได้เป็นน้ำหมักขี้วัวให้เขาไปอยู่นอนอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับ หลังจากกรอกขี้งัวเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยใส่ในโอ่ง ในถัง ในกะละมัง ในกระบะ ให้นอนแอแน่นอนนิ่งแบบนี้ หาก้อนอิฐไปเต็งไปทับไว้ บ่ให้เขาลอยฟูขึ้นมา เพราะว่าเฮาต้องการให้เขาแช่น้ำ บ่จั่งซั้นเขาสิลอยขึ้นอืดนะครับ ถามว่าระยะเวลาในการแช่ในการหมักโดนปานใด ก็ 7 มื้อถึง 10 มื้อเด้อพี่น้องที่เฮาใส่ เพราะหยัง เพราะว่าเขาสิได้เปื่อยหรือละลายน้ำหมักสารอาหาร สารขี้งัวต่างๆออกไปได้ดี สองก็เป็นการกำจัดเมล็ดวัชพืชให้เขาเน่าไปในสอบไปเลย แต่ปัญหาที่ตามมาถามว่ามันคือหยัง ก็คือแมงงองแงง ถามว่าเค็มปานนี้มันก็ยังสามารถอยู่นำจั่งซี้ได้คือกันเด้พี่น้อง วิธีการก็คืออย่าให้มันเกินนี้เด้อ อย่าให้เกิน 7 วันถึง 10 วัน เพราะจั่งซั้นยุงมันสิเต็มบ้านนะครับ ผ่าน 7 วันถึง 10 วันเป็นต้นไป เฮาก็สิยกพลขึ้นบก ก็คือเอาเขาขึ้นไว้ที่สูง ให้เขาสะเด็ดน้ำลงแบบนี้เด้อพี่น้อง เฮาก็รวบรวมเอามากองไว้รอไปใส่พืชผักผลไม้ของเฮาในขั้นตอนต่อไป เห็นบ่พี่น้อง มันดีส่ำใด เฮ็ดสูตรนี้ได้ทั้งปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยเนื้อ แถมย่นระยะเวลาในการหมัก เฮาเฮ็ดไว้หลายๆ ใช้นำบ่ทัน สิเฮ็ดจั่งใดก็ใส่ขวดไว้นั่นเด้พี่น้อง มันบ่บูดบ่เน่าบ่เสียเป็นดอก ใส่ถังบรรจุภัณฑ์แบบนี้ปิดฝาไว้ จ้างแมงงองแงงยุงก็ออกมาก็บ่ได้ดอกพี่น้อง นี่คือปิดสนิทเก็บไว้ อยากใช้ยามใดก็เอาไปใช้ตามสะดวกเลยครับ นอกจากได้ปุ๋ยน้ำ เฮาก็สิยังได้ปุ๋ยเนื้อ นี่คือปุ๋ยเนื้อหมายถึงกากของเขาที่ผ่านกระบวนการแช่การหมักแล้ว เฮาก็เอามาบำรุงพืชผักของเฮาแบบนี้เด้อพี่น้อง เอามาโรยรอบโคนต้นรอบทรงพุ่ม เป็นการเพิ่มปุ๋ย เพิ่มธาตุอาหาร แถมได้อินทรีย์วัตถุ เพราะว่าพวกนี้เป็นอินทรีย์วัตถุทั้งนั้น เป็นที่อยู่เป็นอาหารของพืช แล้วก็สัตว์เล็กสัตว์น้อย มันก็สิเฮ็ดให้ดินปลูกของเฮา ภาชนะปลูกของเฮา มีความอุดมสมบูรณ์ ดินร่วน เพราะว่ามีอินทรีย์วัตถุ เฮาเฮ็ดแบบนี้ ระบบรากของต้นไม้ก็หากินได้ง่าย เพราะว่าดินของเฮาร่วน ดินมันมีอินทรีย์วัตถุ เฮ็ดแบบนี้มันก็จะเขียวงามแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องใช้เคมีเลยก็ได้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สำหรับเทคนิคสูตรเฮ็ดน้ำหมักขี้งัวใช้กันง่ายๆ ได้ทั้งปุ๋ยน้ำได้ทั้งปุ๋ยเนื้อ ส่วนวิธีใช้เฮาสิพาพี่น้องมาใช้อีกเทื่อนึง เป็นสูตรบวกบวกระหว่างสังเคราะห์แสงบวกกับน้ำหมักขี้งัว เฮ็ดแล้วแล้วก็มาหดผักหดสวน เขียวงามแบบนี้ตามท้องเรื่อง นี่คือเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน เฮาสิแบ่งปันสูตรเทคนิคต่างๆ สู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องฟังอยู่เป็นประจำเรื่อยๆ ให้พี่น้องกดติดตามเฮาไว้เด้อ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดพาทำ มีหยังก็แนะนำกันเด้อพี่น้อง